เมื่อกี้แค่แค่ตัวอย่างเขินบิดเลยเหรอ
ครับตา
โอ้โห
โอ้โห
ลุ้น
เออรู้เลย
ไม่คือมันไม่ได้คิดว่าจะมาดูไงพี่เข้าใจปะเพิ่งมารู้ตอนเนี่ยอยู่ข้างหน้าประตู
ใช่
ทำไมทำไมมันคือยังไง
ทำไมอ่ะอารมณ์ตอนนั้น
ฮะ
คืออ่ะ มาถึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าที่ฉายไปเมื่อกี้จะไปสุดที่ตรงไหน
แล้วนานด้วยนะซีนนั้นอะ
และนานด้วยคือ
เออ
หลังจากที่ดูไปเมื่อกี้มันมีต่อมากกว่านี้อีกซึ่งเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า
อ่า
แล้วต่อหน้าคนหลายๆคนแล้วมันเขินอ่ะมันเขินใช่ก็เลยแบบ
เล่นเองนะเขินทำไม
ก็
มันเล่นเองเหมือนแบบว่าเฮ้ย
ไม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนที่ถ่ายอ่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
เล่นก็เขิน
มันเขินเท่าตอนดูไหม
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่เขินไม่เขินเท่า
ไม่ไม่ไม่เท่าเลยตอนที่ถ่ายไม่เขินไม่เขินเท่านี้เลย
ใช่
มันยังไงบ้างตอนบรรยากาศตอนนั้นคือหรือว่าเราเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพครับค่อนข้าง
มืออาชีพเลย
เพราะว่าเป็นการแสดงค่ะเลยล่ะ
professional
เออ
ใช่
มันเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้นที่ตอนถ่ายอ่ะ
คือมันสนุกอ่ะ
เอ้ยซีนซีนนั้นสนุก
ซีนนั้นสนุก
ซีนนั้นรู้สึกสนุก
คืออาซีนั้นคือมีหลายคนเลยทั้งอ่าคูก้าทั้งทีมงานผู้ช่วยเอ่อ
ผู้ ผู้ช่วย หน้าช่างผม
ช่างหน้าช่างผม costume มาบรรดมความคิดกันว่าจะเอาท่าไหนออกมาดีนะจะ create ท่าไหนได้ขนาดไหนนะ
อ่าอ่า
ซึ่งแบบอ่ารวมเลยก็มัน ท่าห้าท่าป่ะห้าหกท่าอะไรฮะ
เจ็บเอวอะเจ็บเอว
เอฟเอล
เจ็บเอว
แล้วอย่างเราเรามีการ
ซึ่ง ฮะ
นำเสนอท่าด้วยไหม
ไม่ <laughs> คือคือ
ไม่กล้านำเลย แต่คนพูดออกมา
คือเห็นคนอื่นแล้วเราเราเบาไปเลยเราไม่กล้าไม่กล้าเสนอความคิดเห็นเลย
อ่าอ่าแล้วพอเขาเสนอมาเราจะต้องมา
ใช่
mix and match กับสองเราสองคนยังไงบ้าง
ไม่มีเลยเราทำตามนั้นเลย
ไม่ก็ต้องมีซ้อมกันก่อนมีซ้อมกัน
ใช่มีออมมีซ้อมมี
เออ
ก่อน
ซ้อม
เออ
ทำตรงตามบีฟเลยไหม
ตรงตามบีฟ
ก็ค่อนข้างจะตรงนะฮะ
ไอ้ไม่กันเขาบีบมาว่าอะไรเขาบีบมาว่าอะไร
อ่ะบีฟบีฟมา ไม่ได้เป็นบีฟเป็นเป็นคำพูดบีฟเป็นท่าทาง
เขาทำท่าให้ดู
บีเป็นท่าเหรอ
บีฟเป็นท่า
ใครเป็นคนทำให้ดูอ่ะ
โอ้โหทุกคนครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ่าครับ
อ่า
อ่าผู้กำกับผู้กำกับแล้วก็ผู้อ่าผู้ช่วยอ่าครับผมใช่
เออบอกชื่อเลยบอกชื่อ เออ
จริงๆมันยาวนานแค่ไหนกับซีนนี้ที่ถ่าย
โห
ยาวนานมากถ่ายหลายชั่วโมงเลย
นานมาก เหนื่อยมากสิ่งนั้นแต่สนุกอ่ะ
สนุก
สนุกมาก
แต่อย่างที่ได้เห็นวันนี้คือแค่แบบน้ำจิ้มของ
เสี้ยวเดียวจริงๆ
อ๋อ
เสี้ยวเดียวของซีนนั้นจริงๆคือหดถ้าซีนเต็มๆคือ
ตอน ตอนเล่นไม่เท่าตอนดูเลย
จริง
ทำไมทำไมตอน
อธิบายอธิบาย feeling หน่อย
ตอนอ่ะเอาพูดที่เอาพูดมา
ตอนดูเขิน นี่ตอนแรกว่าจะวิ่งไปเตะปลั๊กอะไร
จะไปดึงปลั๊กออกแล้ว
เออ
เอ้ยไม่จบไม่จบนี่ดึงออกจริงๆนะเนี่ย
เออ
เออจริงๆพอเขาฉากนี้มันเขินกันมากมั้ยทั้งที่เราไม่เคยมาร่วมงานกันมาก่อน
คือตอนแรกๆอะซีนแรกๆก็จะเขินอยู่ครับคิวแรกๆเขิน
อืมใช่ครับ อืม
เราละลายพฤติกรรมกันยังไงแบบว่าให้มันเออเข้าขากัน ยังไงบ้าง
แป๊บเดียวนั่งกินข้าวคุยกันแป๊บเดียว
นั่งกินข้าวคุยกัน
คุยเรื่องอะไร
จำไม่ได้
เออ
ก็คือคุยกันแล้วเราคุยทันเขาเหรอ
อะไรนะฮะ
เราคุยฟุกทันจูเนียร์เหรอเวลาคุยอ่ะ
เขาไม่ทันผม
อ๋อ
เราเป็นคนพูดเยอะเหรอ
ผมไวกว่า
อ๋อ
เออ
ผมไม่เน้นคุยผมเน้นแกล้ง อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงๆพอตอนนั้นบอกเขินเขินอะไรกันถ้าต้องเล่นฉากเนี้ย
ไม่คือนะเวลานั้นอ่ะไม่ได้เขิน
ไม่บรรยากาศด้วย
เออใช่
บรรยากาศรอบๆเพราะตอนเวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันแค่มี คูก้ามีผมแล้วก็มีเรามีเราสองคนนะครับ
ก็
แล้วอย่างที่ถ่ายมาทั้งหมดมีซีนไหนที่รู้สึกว่าแบบเขินสุดมีไหมที่อาจจะไม่ได้ on มันไม่ได้ดูในวัน
หรือมีฉากไหนที่จำได้แบบเขินจนเขินเขินจนเคิมอ่ะ
อ่า
โอ้โห
มีมากกว่านี้แน่นอน
มีมากกว่าไหม โอ้โห
มีมากกว่านี้
ไม่อยากพูด
อ่ะมันยังไงยังไง ยังไงเขินจนเคิมอ่ะ
อืม
แค่คืนเมื่อกี้ผมก็จะบิดหน้าหนีอะ
คือถ้าตัวเปียกๆอยู่อาบน้ำมา
อ่า
คือแล้วดูซีนนี้นะ
อ่า
เออ
ตัวแห้งเลยตัวแห้งเลยบิดตัวแห้งเลย
อีกรอบ
ใช่
เออ
โอ้ยไม่ไหว แค่คิดก็เขินละ
เอ้ยจริงแล้วถ้ามันมาตอนแรกเราจะกล้าดูกันไหมอ่ะ
กล้าดูคนเดียวนะ
คนเดียว
คนเดียวนะ
ทำไมอ่ะมันต้องดูเป็นหมู่คณะมันจะได้แบบว่ามีเสียงแบบ
ไปดูอีคือวิววิวมากเลย
เออขอดูขอดูกันสองคนพอ
ไม่ถามว่าแล้วชินหรือยังเวลานั่งดู teaser อ่ะเราสองคนชินกับตัวละครของเราสองคนยัง
ชิน
ไม่ชินยังไม่ชิน
ไม่ชินยังเขินอยู่ใช่
ยังยังเขินอยู่
อ่ะได้เช็ค feedback จากแฟนๆไหมก่อนหน้านี้แบบเริ่มโปรโมทไปแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างมีกระแส
อืม ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าผม
ใช่ก็มีคนรอติดตามเยอะ
ใช่ทั้งเอ่อ แฟนของตัวนิยายด้วยอะไรเงี้ยเพราะนิยายเขาก็ best seller เนาะก็ขายดีแบบเทน้ำเทท่า เราก็กดดันไปด้วยเลยทีนี้ ว่าออกมาเขาจะชอบไหมเขาจะตรงภาพในจินตนาการของเขาภาพในความคิดของเขาจะตรงกับที่เขาที่เขาอ่านมาไหมแล้ว
ครับ
ตรงกันไหมกับที่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกดดันพอสมควรเลยครับผม
แต่ก็ถือว่าอาดับฟินไม่แพ้ในนิยายแน่
อ๋อไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอนไม่แพ้แน่นอนเห็นเต็มเต็มตาเลยอันนี้ไม่ต้อง
ไม่แพ้แน่นอน ไม่แพ้แน่นอน
อะยังไงยังไง
จินตนาการต่อแล้ว
ฟุกไม่แพ้แน่นอนคือยังไงเพราะในนิยาย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่ในนิยายมัน
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
ในนิยายเพราะว่าจูเนียร์พูดไปแล้ววันบวงสรวงเพราะในนิยายค่อนข้างจะขยายเยอะมันจะไม่แพ้ยังไง
โอ้มันมีเยอะกว่านี้อะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วย
อะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันเยอะขนาดนี้
อืมอย่างซีนเมื่อกี้
เออ
นั่นแหละ
ก็คือเล่นจริงไม่มี stand-in
ใช่
เออ
ใจเย็น ใจเย็น
ที่จริงฟุกเขินอะไร
ฮะ
เขินจูเนียร์หรือเขินในซีหรือเขินกับ
นี่หมดเลยทั้งหมดเลยที่ได้ดู
แล้วมันมีวิธีแก้เขินยังไงสำหรับเรา
ก็
เนี่ยทำปากแล้ว
ปรับความทำไมอ่ะคือว่าไง
เขินเขิน
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้แล้ว
อ่ะ เราให้กำลังใจเพื่อนเรายังไงบ้างถ้าเขาเขินเราต้องให้กำลังใจ partner เรา
อ๋อ แกล้งแล้วกันแกล้งแล้วกันจะได้หาย
ไม่เอา
มันไม่ต้องมีรวมพลังไงพอเขาฉากเนี่ยสองคนมันต้องไปด้วยกันเพราะว่าเหมือนเราต้องแบกทั้งฉากเนี่ยเออ
ไม่ในในฉากจริงๆไม่ได้เขินเลยในฉากสนุกไปด้วยด้วย
ใช่
โหหลอกขึ้นมาทันทีเลย
ซ้ำ จริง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 ๆในในฉากไม่ได้ไม่ได้เขินแบบ
เอาจริงๆจริงๆในฉากไม่เขินเลย
ไม่ได้เขินแบบไปไม่เป็นขนาดเนี้ย
อ่า
จนแบบ
ต้องมานั่งดู
จนมานั่งดูเนี่ยเขินไปไม่เป็นแบบนี้ไม่ไม่มี
เออ
ๆคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูมาก่อนใช่ไหม
อะในซี
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ได้ดูเลยครับ
เออ
ตัวอย่างตัวอย่างที่แบบ
ใช่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีฉากนี้
อ๋อ
ไม่มีฉากนี้
แล้วถ้าพี่บอกจะให้เล่นตรงนี้เล่นได้ไหมฉากเมื่อกี้ มันต้องมีเสมือนจริงไงเราเป็นนักแสดงห้าร้อยล้าน
งานเยอะแยะ
เออ
เราเป็นนักแสดงห้าร้อยล้านอันนั้นเป็นนักแสดงซีรีส์วาย
อ่ะ
ดังแห่งปี
ไม่น่าพูดเลย
เออ
พูดทุกรายการ
อ่ะ อ่ะเทคอ่ะเริ่มอ่ะสามสองอ่ะเดี๋ยวไปเรียกพี่ออกมากับ
ไม่ไหวขอโทษครับไม่ไหวจริง
เออ
ผู้จัดการนั่งมองอยู่นะไม่ทำ
แต่ผู้จัดการทำได้นะ เออ
อ่ะอ่านจริง
อ่า
อยู่
ไม่ไม่พูดไม่พูด
อ่า
ดูดีกว่าไปดูในซีรีส์ดีกว่าใช่
เออเออ จริงๆ
ครับ
ครับ
มันกดดันมันเนี่ยมันจะได้ on สักทีแล้วมันถือว่ามันถ่ายทำตั้งแต่ปีที่แล้วบวงสรวงไปแล้วนู่นนี่นั่นจนวันนี้มันจะได้เป็นรูปเป็นร่างความกดดันมันหายลงมาหรือว่ามันยังแบบ
ครับผม มันทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันนี้แล้วเนี่ยเนี่ยออกลิฟต์มาตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะ
ยิ่ง
<laughs> ออกมาปุ๊บกดดันเลย
คืออยู่ข้างล่างยังเก่งอยู่เลยนะแบบเดินชิวๆเลยนะแล้วพอเข้ามาก็
เออตอนแรกไม่ได้กดดัน
เริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยปอสามห้าสี่สามสองเอ้ยเอ้ยเริ่มเริ่มแบบใจเริ่มแป๋วอะ
อ่า
ครับผม
แล้วมันต้องคุยกันยังไงบ้างให้กำลังใจกันยังไงสองคนอ่ะเพราะมันต้องแบกกันทั้งเรื่องแปด
ตอนแรก
อี พี
ก็ก็ enjoy ไปกับมันนะจริงๆเออใช่
ไอ้ ใช่ enjoy ไปกับมันส่วนมากเขาก็จะมากวนๆอะไรอย่างเงี้ยผม
เน้นแกล้งเขามากกว่า
อืม
เขาก็แบบ
ด่า
ด่าผม <laughs> ด่า
ด่าเป็นยังไงด่า
โอ้โห
โอ้โห
ขยี้มาก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เออ
ให้ฝากติดตามทางช่องไหนบ้างเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมฝากติดตามซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยนะครับผม อี พี แรกวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับผมเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ครับผม
ดูมือถือกดสาม plus ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผมแล้วก็มีย้อนหลังที่แอปเอ่อสาม plus ด้วยครับผม
อ่ะฝากเราสองคนไว้ตัวละครชื่ออะไรนะ
ครับ
ฝาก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 หมอจีด้วยนะครับผมจีรวัตรครับผมผมโดนทิ้งนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
เอ้ย อ่ะ
ผมมันเรียกแสดงความสงสารด้วยนะ
ไม่รู้ว่าได้คะแนนมาหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะแล้วเราอ่ะ
ครับผมฝากอาชีวิตด้วยนะครับผมนักแสดงสุดหล่อมาเท่อันดับหนึ่งของประเทศครับผม
อันนี้มีแต่คนหมั่นไส้ละ
<laughs> อันนี้สงสารนี่มันได้
โอเคขอบคุณ